ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับอาจารย์กับคุณชัยธวัฒน์ครับก็เป็นประเด็นที่มีคำพูดของคุณเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะฮะมีคนถามอาจารย์หน่อยอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงกับการที่คุณเสรีพิศุทธ์ออกมาพูดตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วที่พูดตอนท้ายรายการของแถลงครับผมถามคุณชัยธวัฒน์ไปแล้วแต่ผมถามถามอาจารย์หน่อยครับ
ไม่ คุณเสรีพิศุทธ์อยากเป็นรัฐบาล
งั้นเดี๋ยวฟังคุณเสรีพิศุทธ์หน่อยไหมทวนทวนความจำนิดนึง
ไม่ต้องจำได้
อ่ะ
จำได้ อยากเป็นรัฐบาล
อืม
แล้วมองดูว่าก้าวไกลนี่คืออุปสรรคของ
อืม
การที่จะได้เป็นรัฐบาล
อ่ะ
ความจริงนะ ถ้าคุณ เสรีจะเป็นพระเอกเนี่ยนะ
อ่ะ
ต้องบอกนะครับ ว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลเนี่ยผมมองด้วย เจตนาแบบ อยากให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้ก้าวไกลต้องถอยออกไป และเป็นการเสนอแบบบริสุทธิ์ใจผมไม่ขอรับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลชุดหน้า
ถ้าเขาพูดออกมาแบบนี้
ถึงเชื่อว่า ไม่ใช่เกิดจากการที่อยากให้เกิดรัฐบาลเร็วๆเพื่อจะได้เป็นรัฐบาลเอง
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกับที่ท่านเสรีพูดหน่อยครับเพื่อทวนความจำอีกนิดหนึ่งฮะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจนะครับ จะทำยังไงอ่ะ นะถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมดิแต่ถ้าเสียสละนะครับ พ่อก็พอไปได้ผมก็เปรียบเสมือนเมื่อกี้ผมก็พูดในห้องประชุมเรืออยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คน ผู้หญิงนะ นะมีเด็กมีอะไรต่างๆแล้วเราคนหนุ่มเหรอกูจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอ เราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราค่อยก็ไปไม่ใช่ว่าไอ้หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงปล่อยให้เด็กนะผจญกรรมอย่างนั้นไม่ได้งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละ นะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมเถอะนะครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเปิดคลิปของท่านเสรีนะฮะที่พูดออกไปช่วงท้ายของการแถลงนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในมุมมองของอาจารย์สุขุมบอกว่าถ้าแถลงแบบนั้นนะโอเคแถลงได้แต่ถ้ามันจบด้วยประโยคบอกว่า
เพื่อให้เห็นว่าผมเสนอด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ผม อืม
ไม่มีผลประโยชน์ใดๆผมไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลใหม่ที่เกิดขึ้นขอให้เกิดขึ้นเถอะ
อืม ถ้าจบด้วยประโยคนี้อาจารย์จะมองเขาอีกแบบหนึ่งจะมองว่า
มองก็เป็นวีรบุรุษ เสนอความคิดแม้ความจะไม่เห็นด้วยกับความคิดเขานะ แต่นี่คือสุภาพบุรุษ
อืม
จะวีรบุรุษนาแกหรือไม่แต่พูดอย่างนี้เนี่ย ไม่ไม่ใช่สุภาพบุรุษทางการเมืองในทัศนะผมอะ
อืม